มันต้องมีผู้เสียสละหนึ่งค่นที่เข้าไม่ได้
แม
คือยังกลับมาเดินอยู่ในแบบ
ไปตึกนู้นไม่ใช่ล่ะ
โรงพยาบาลร้างอ่ะ
ไอ้เหี้ยจอดกันสองลำเลยเว้ย
แพลว เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นตู้ไอเนี่ยเอกสารล้มๆอยู่อ่ะ
ใช่
เอางั้นเลยที่เดียวกันดิ แพลวอยู่ไหน
โอ้
เราอยู่ชั้นห้าสิบแล้วตอนนี้
โห ชิกัก
ขึ้นไปนั่งครับขึ้นไปนั่ง
เอา โอ้ยโอ้ย
ตกใจ
โอ้ยติดติดอะไรกูติดเอาดูอ๋อ สวัสดีมาร์คเป็นไงสบายดีนะไม่ต้องพูดกับกูกูพูดคนเดียวพอ
ขึ้นไปนั่งครับไปนั่งครับ
เดี๋ยว
สวัสดี
ห้าสิบ
ดาว
ทุกคน
เอ็ดใช่ป่ะ
สวัสดี
แพลวอยู่ตรงนี้ป่ะ
ไอ้เหี้ยในห้องนี้มีมาร์คคนเดียวดีกว่าเอาเป็นว่าเราคุยกันแล้วกันนะแพลวแพลวอยู่ไหนวะ
พี่กำลังตามหาแพลวอยู่
หาทางออกไม่เจอเราหลงทาง
ฮ่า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 
แพลวแพลวอยู่ชั้นไหนชั้นห้าสิบเอ็ดเปล่า
ฉันไม่รู้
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 เอาชิบหายมาร์คไปทางไหนเนี่ย
สบายละ สบาย
นี่พี่รับบทฆาตกรทำไมกูถือมีดละฮ่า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 
อันนี้มันลงไปได้ไหมคะลูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลงไปไม่ได้
ไอ้แพลวอยู่ไหน
แพลวอยู่ชั้นที่มีเซิร์ฟเวอร์ป่ะเรียบร้อย
มาแล้ว พี่รู้ว่าเองอยู่ข้างล่างแพลวปรากฏตัวซะ
โอ้ยกูปิดไฟฉายก่อนอะเอาดิ
อ้าวเฮียห้องนี้เข้าไม่ได้ข้างล่างแล้วกัน
เดี๋ยวนะ
มันต้องอยู่ข้างล่างแน่ แพลวเองโดน
อยู่ไหนวะ
พี่
พี่แน่นอนเฮ้ยไอ้มาร์คเว้ยดม
แพลวอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนไม่รู้
กลิ่น ดมกลิ่นตามหาแพลวเดี๋ยวนี้เว้ยมาร์ค อยากกินเนื้อสด
ไอ้มาร์คแม่งเป็นหมาไปแล้วอะ
ๆใจเย็นมาร์คเว้ย
แล้วมันขึ้นกลับไปหาไม่ได้ด้วยไงแล้วแพลวแพลวอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
เอาอยู่ข้างล่างด้วย แพลวอยู่ไหนทุกคนตามหาแพลวแล้ว
เย็ดเด้อ
เหมือนเล่นซ่อนหาเลยวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิง
มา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 
<laughs> ได้ยินเสียงเอามันอยู่แถวนี้ไว้ทุกคนกระจายกำลัง
กำลัง
กำลัง
กำลังกำลัง
<laughs> อยู่เฉยๆดิเดินมาทางบันไดก็ได้
<laughs> ตามพี่มาพี่รู้ว่าแพลวมันอยู่ไหน มีไหมเนี่ย สักประตูที่เปิดให้กูได้เนี่ยมีไหม กูหลง ฆาตกรหลงไว้ <laughs>
เรียบร้อย โอเค
ไอ้แพลวอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยุด
ตกใจ
เจอแล้วเจอแล้ว
ก่อน
ตก
เฮ้ยอุ้ยมันมีชั้นที่มันไหม้ด้วยว่ะพี่
หรือว่า ไอ้เหี้ยหรือว่ากูหลงวะ
เนี่ยแหละแล้วมันจะมาตันตรงนี้
เดี๋ยว
เออ
แป๊บหนึ่งอเล็กช่วยด้วยพากูออกไปที
<laughs> แพลวอยู่ไหนวะ
อันนี้คืออ้าว
อ้าวเจออาร์มแล้วเจออาร์ม
โอ้ยบ้าเอ้ย ตกใจ
<laughs> ปิดไฟฉายเออ
เหี้ย
มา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 
อืมอะไร
โอ
อ่า เจอแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> เย้โอ้ย
ไปเกิดข้างนอก
ตายเลย ตก
ไม่ได้พาไปเล่น Slasher เมื่อไหร่พี่
โอ้
Slasher วะล่ะ Slasher วะล่ะ
Slasher ตึงแน่
พี่บาสถ้าอยู่คนละทีกับแพรนะเธอจะเอาไฟฉายตอกหน้าพี่เลย
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่จะสร้างกฎกติกานิดนึง Slasher ห้ามใช้ปืนนะเล็กนะ
พี่ใครเป็นคนล่า
หมาเลยอะอเล็กเป็นคนล่า
ทุกคนฟังเอาไว้ แอบอย่างเดียวอย่าตีอเล็กจนกว่าจะถึงเวลาให้ใช้อาวุธเข้าใจไหม
อเล็กเป็นคนล่าวะ
เข้าใจครับผม
เข้าใจครับ
สุดยอด
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไฟดับ
แพลวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว
บ้านอยู่ไหน
ใครอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยใครไอ้นนท์
ใคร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 อุ้ยอุ้ยอาเบอรี่เบอรี่อยู่ด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟฉายด้วยมึงจะเปิดทำไมเล่า
อุ้ย เฮ้ย
เพราะถ้ามันเจอเรานี่กูห้าศพแน่เลย <laughs> จุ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  เดี๋ยวพี่จะไปดูต้นทางให้ สอง เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรพี่อะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรกูลองเสียง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยใครมา
เฮ้ย ไอ้ หนีไปหนีกันหนีกันโอ้ยไอ้เชี่ยกูตายไอ้ชิบหาย
ไปดิลบลบวิ่งวิ่ง
เย้
หนีต้องการเวงหนี
เออชลมุนว่ะ
เฮ้ยอยู่ในห้องนั้นหมดเลยเหรอ
เรียบร้อย
ใช่
เฮ้ย
ไอ้ชัดเป็ด
เย้พี่บาสไปเป็นดิ
เออ
ใจวะล่ะ
เอามาล่ะ
เอาวะล่ะเอ้ยดูดูฟันก็ด้วยกูดูฟันกูดูหน้ากู
อืม
เอาวะล่ะ
ตีพี่บาสพี่บาสให้ได้นะทุกคน
โหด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 
เฮ้ยทำไมหน้ากูทำไมหน้ากูเป็นอย่างเงี้ยไม่เอา
ทำไมใส่เฮฟวี่อ่ะ
อีหน้าพี่บาสแบบสกปรกมากเลยอ่ะ
โอ้เช็ดเป็ด
เอาชิบหาย
เปิดไฟส่องแสงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใคร
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้น
ไฟสายใครวะ เฮ้ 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 เฮ้
เรียบร้อย
อย่าให้นั่นแน่คิดว่าจะหนีไปไหน
เดาไม่ถูกเลยอยู่ทางไหน
ทำไม่ พี่บาส
ฮะ
ลาก่อนพี่
มาวะเฮ้ยเฮ้ย ไปไหน มึงมาดิเลยมึงมาให้กูฟันนะดีๆอ่ะเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยทางตันทางตัน
เรียบร้อย
พี่ไม่ใช่โรคจิตแต่พี่เป็นจิตเอ้ยก็โรคจิตอะไร อุ้ย
ไม่น่า ไม่น่าทักว่ะ
เฮ้ยใครวะ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยไม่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 
อะไรไปไหน ไปไหนมาดิมึงมานี่ไปไหนโอ้ยติดอะไรไง เอาติด
ไอ้เหี้ย
จ้าเอ
อย่าละ
จ้าเอ ไปไหน
อย่าละ
มาดิไปไหนโอ้ยฟันวืดเลย
จนว่าอย่าตามใคร
ฟัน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 
เอ้ยมึงเยอะเนี่ยเยอะไข่เนี่ยไข่เนี่ยไข่เนี่ย
เฮ้ยพี่พี่กำลัง
เอ้ย
แหมตามไม่ทันแล้วแหม
ไปไหนอเล็กมึงไปไหนเราไปไปไหนมึงไปไหนไปไหนอ่ะ โอ้ยไอ้หัวใครตีกูใครตีกูใครสับกูใครสับโอ้ยโอ้ยโดนสับโอ้ยโดนโดนโดนสับโดนโอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตาก้นบอลอีกแล้ว
กระดานเดียวไม่เป็นไรลองดู
อืมตาหลอดเลย
ไอ้ดากอนบอลอีกแล้ว
มาเข้ามามาร์ค
มาเข้ามายังมา
เฮ้ยกำลังเข้าพี่
อย่าตดนะ
โอ้ของอย่างนี้ไม่กลัวหรอก
ไอ้โตดา
ไอ้ตาได้
นะ What the fuck
คนไกลเราขอเบ็ดให้ตัวเองได้ที่โหลดได้ปะ
Easy เปิดทับฟิกยังอยากได้
โอ้ชิบหายอย่างงั้นก็เบ็ดกันทั่วโลกแล้วแหละ
รถ รถผมไม่มีแรงว่ะ
ย่า
โอ้ยตาย
อ้อตดไอยูฮู
เดี๋ยวดูให้
อะไรวะเนี่ย
จะโอ้ย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
กระแทก
ตั๋วเครื่องบินอ่ะจองเลย
แล้วใคร
อย่างง่ายอ่ะจริง
ว่า
ใครมันเอารถ
ไม่ไกลแล้วอ่ะ
เอียง
จองตอนนี้เลย
จะเอียงอะไรขนาด
ไม่ใช่
เฮ้ย
นั้น
เล่นเกมอยู่
ชิบหายแล้วเอียงโอ้ยเอียงอะไรอย่างงี้ไปไงวะ
ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะ
เรียบร้อยว่ะ
ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยได้ว่ะเช็ดปีดเช็ดปีดเช็ดปีดเช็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 ดเปลี่ยนเช็ดเช็ดเช็ดเปลี่ยนเช็ดเช็ดเช็ดปีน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 นี่ไงกำลังไป รอคนเก่งก่อน แย่
เย้
วู้ฮู้ โหแล้วกูตีลังกาด้วยชิบหาย ได้อยู่
เลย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 
ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยใคร ใครมันชนกูว่า
มันปะพี่ตั้ม
โดดไปแล้ว ใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตาย
เอาเลยอีกแล้ว
เช็ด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 เปียดเช็ด
เรียบร้อย
ช้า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 เลย
เอาเช็ดช้าไม่ทันแล้วพี่เลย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 ไปไหนวะเนี่ยกูไปแล้วเช็ด
เลย เอาเราที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่อยู่ไหนกันเนี่ย
เช็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเลยเลยพี่แบงค์พี่จับผมได้ ไม่ให้แพลวอยู่นี่ อเล็กตีลังกาวะล่ะอเล็ก
แปะ
เอา
ดูดูกูนี่เป็นไงแล้ว ตีลังกาเสร็จโอ้
เจอ epic ว่ะ
epic ว่าเล็กมาเสร็จแล้วก็บิดแต่บิดเบาๆว่ะตรงเนี้ย พี่คิดว่าต้องเบาๆว่ะ นี่นี่เล็กไอ้จอดจอดก่อนอเล็กจอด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  โอ้โหเสียว
ไม่ทันแล้ว
อเล็กไปได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยตาย
ไอ้ตอดไอ้ดูพี่เป็นตัวอย่าง เฮ้ยโอ้ยได้ได้ไหม กูลองมาได้เอา
เฮ้ยผ่านเฉย
ไอ้ตดตา
ไอ้ตอดไอ
เอาดีเอา
้ไอ้ตอดไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 
เอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเอาดี
เฮ้ยเช็ดแพลวเดี๋ยวต้องตั้งหลักกันเว้ยจะนี่นี่เชื่อพี่มาตอนนี้วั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 นนี้
เอาดีเอาดี โอ้ไหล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 
มานี่แพลวมานี่มานี่
มาแล้วมาแล้ว
อเล็กต้องมาพร้อมกันแม่อเล็ก โอเคป่ะ
นิ่ง
ไปพร้อมกันนะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าชน
มันไปไงวะเนี่ย
โอเคโอเคเอาพร้อมยังพร้อมยัง
ยังยัง
มันไปไงวะ
นี่ไงแพลวเบิร์ดนี่นี่ burn ยาง burn ยาง
มันไหล อย่าดอ
โอ้ยไม่แม่น
ถอยมาเร็ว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 นับสาม
นิดเดียวเองหาทาง
สองหนึ่งไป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 
เอ้ยเลยเลยได้ว่ะได้ว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้ว่ะอุ้ยอุ้ยได้ไว้อุ้ยพี่ได้ไว้พี่ได้ไว้แผ่ว
ได้ว่ะอุ้ย
ไม่ตรงว่ะเรียบร้อย
เช โอ้โหกูไปไหนกูวะเนี่ย
ได้ปะได้ปะ
เคว้งเคว้งกูเคว้งยาวเลย
พี่ได้ปะ
นี่ไงได้อยู่นี่ไง
โอ้ยนิดเดียวเองอะ
นี่แล้ว อะไร
นี่ลงมา
นักบอลสลบ
เฮ้ยรอด เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่ผ่านว่ะโอ้ไอพวกตอดไอพวกตอดา เดี๋ยวพี่จะเดิน
ไม่ได้แพ้ตอนแรกเขาก็เห็นพี่ยังไม่มาเขาก็รอไง
อ๋อ
ก็รอแบบเนี่ยแต่พี่ก็แบบเออเนี่ยก็แบบเออก็แบบ
เออแบบแบบว่าแบบแบบแบบ
เออก็แบบ แบบว่าแบบเออก็แบบ
กระตุกอีกอะค่อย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 ๆแพลวค่อยๆตรงนี้ค่อยๆ แพลวเออค่อยๆแพลวเออทำเหมือนพี่ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ถูกต้องแพลวทำได้ดีแพลวทำได้ดี
หักไปไหน
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออลงไปเลยลงไปเลย
เออเอ้ยระวังระวังล่วงแพลวเออเออเออได้แล้วได้แล้วระวังระวังแพลว
อันนี้พี่เข้าเส้นชัยไปแล้วจริงอ่ะ
เออเออนี่ไงกูเห็นมึงอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
burn ยาง burn ยางกลับตัว burn ยางกลับตัว ยอดแพลวสุดยอดเราทำได้ดีนับสาม สองหนึ่งพุ่งมาเลยแพลว กดยกหน้าไปด้วยไป มันเป็นสูตรวิถี biker ลงลงกด shift กด shift กด shift หน่อยกด shift หน่อยดีมากแพลวอุ้ยอุ้ยได้อยู่แพลวกระโดดลงไปได้
ไม่ถึง ไม่ถึง
เอาละไอ้แพลว
ไหนอ่ะ
นี่ไงมึงลอยไปเรื่อยมึงลอยไปเรื่อยระวังระวังตายด้วยแพลวหาพื้นที่ลงดีๆแพลว
อ๋อ มันต้อง มันต้องไปเร็วๆให้ลง
หาพื้นที่ลงดีๆต้นไม้
เรียบร้อย
ขี้กาก
จบแล้วว่ะพี่จบแล้ว
โอ้ขี้กากขี้เบ่งเลยวะ เอาใหม่แพลวเรียบร้
อะไรอ่ะ
เรียบร้อย
ทำไมทุกคนอ่ะไม่รอให้แพลวทำให้สำเร็จอ่ะทำไม
อยอ๋อขี้กากแก
โถ่เอ้ย
ไม่รอให้ทำให้สำเร็จ
อ๋อขี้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 กากอ่
ไอโต
เนี่ย
ะ
ได้